โคราชสองหนึ่งค่ะ
สวาทแคท นครราชสีมามาสด้า เอฟซี
อย่างไรเลือกก้มหน้าใส่เองแล้วครับโอ้โห สยามแย้มครับ เรกที่หนึ่งแบ็กซ้ายมีเติมแล้วดึงหลอกให้เครกแล้วปั่นจะเอาสาวโอ้ยรับหลุดครับกิติพงษ์ภูเทาเชือก โอ้ยสองหนึ่ง
เกมในบ้านทุกเกมอ่ะผมว่าสำคัญมากเราไปเยือนเราก็ต้องยอมรับนะว่าบางครั้งบางทีเราอาจจะเป็นรองเจ้าบ้านแต่เกมในบ้านสิบห้าเกมเนี่ยวันนี้เริ่มนับหนึ่งผมว่าเราสามารถที่จะชนะทุกทีมได้จะเห็นได้ว่าวันนี้เหมือนเมืองทองมาแล้วก็มาเยือนผมว่าเขาก็เป็นทีมที่ดีแต่เราก็สามารถเก็บชนะได้เรามีอีกสิบสี่เกมในบ้านผมว่าเราก็ต้องมาโฟกัสให้มากสุดกับเกมในบ้านผมไม่ได้บอกว่าผมไม่เอาเกมเยือนนะเพียงแต่ว่าเราก็ต้องยอมรับว่าแท็กติกที่มันปรับเปลี่ยนไปในการเล่นเกมเยือนสิบสี่เกมอย่างเงี้ยนะครับเราเก็บได้สิบนัดสมมตินะครับเรามีอาจจะมีสามสิบแต้มอะไรเงี้ยผมว่าเราเราก็พยายามที่จะทำอยู่ซึ่งเราก็รู้ว่ามันมันไม่ได้ง่ายแฟนบอลที่เข้ามาผมเชื่อว่าหมื่นคนวันนี้มันเป็นแค่ก้าวแรกหลังจากนี้ถ้าผลงานทีมดีขึ้นเรื่อยๆผมว่าหลัก สองหมื่น สามหมื่น อัพแน่นอนถ้าคำถามว่าเรามีจุดแข็งตรงไหนผมก็ยังยกให้กับเกมในบ้านแล้วก็เรื่องของแฟนบอลที่เข้ามาช่วย support ทีมนะครับ
อ่อ สวาทแคทของแท้โคราชอะโคราชบ้านฉันขอรับประกันมาของแท้ของแท้รู้แพ้รู้ชนะรู้อภัยมีน้ำใจนักกีฬาของแท้ของแท้ ของแท้แมวเก้าชี